มันเหมือนจริงมากกว่าจะเป็นฝันปกติทั่วไป และเขาก็เพิ่งจะสังเกตได้ว่าเสาตกน้ำมันเสานี้ไม่เห็นจะเป็นเสาที่น่ากลัวตามที่ชาวบ้านเขาลือ แต่มันดูสะอาดใหม่ราวกับว่ามีคนคอยทำความสะอาดบ้านหลังนี้มาโดยตลอด ทั้งที่ปล่อยมันรกร้างมาหลายปีหน
หากเจ้าไม่ทำสิ่งใดให้ข้าต้องทนทุกข์ร้อนใจจนอยู่ไม่ได้ ข้าจะดูแลบ้านแทนเจ้าให้เป็นอย่างดี
ทันทีที่เขาพูดเสร็จเหมือนมีลมโชยเข้ามาทางหน้าต่าง ได้กลิ่นหอมของดอกมะลิฟุ้งทั่วห้องจนทำให้เขาเคลิ้มหลับลงไปคล้ายถูกมนต์ อีกครากับกลิ่นและสัมผัสที่อ่อนหวานจากความฝันราวกับความจริง จันผาพยายามมองซ้ายมองขวาด้วยความแปลกใจเพราะไม่รู้ว่าตนนั้นหลับไปตอนไหน รู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้ว แต่กลิ่นดอกมะลิยังคงอบอวลไปทั่วบ้านเช่นเคย เขารีบตั้งสติและกลับไปขายของเช่นเดิม ครั้งนี้พิมพิลามาหาจันผาเช่นเคยในทุกเช้าอยู่พูดคุยจนพูดความรู้สึกของกันและกันออกมา ในใจจันผารู้สึกดีใจและอยากบอกแม่ของตนว่าจะได้แต่งเมียสักทีเพราะเขารับรู้ได้ว่าพิมพิลานั้นก็รู้สึกเหมือนกันกับเขาจนเกิดเป็นความรักของทั้งคู่ พิมพิลาตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่กับจันผาในทันทีเพราะเธอนั้นก็อยู่ตัวคนเดียวหามีครอบครัวไม่จึงไม่เกรงกลัวที่จะตกเป็นขี้ปากชาวบ้านเพราะไม่มีใครรู้จักตนอยู่แล้ว ยามราตรีมาเยือนอีกคราแต่ครั้งนี้จันผาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวแถมยังอบอุ่นมากขึ้น เขานอนหนุนตักพิมพิลาด้วยความสุขอาการดีอกดีใจที่ในท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้มีภรรยากับคนอื่นเขาสักที มือของภรรยากำลังลูบไล้กล่อมจันผาให้เคลิบเคลิ้มนอนหลับฝันดี จันผานั้นรู้สึกคุ้นเคยกับสัมผัสนี้อย่างบอกไม่ถูก ทั้งกลิ่นหอมของดอกไม้อบอวลไปทั่วบ้านและมือที่นุ่มละมุนกับตักที่อบอุ่น ทำให้เขาหวนนึกถึงฝันทั้งสองวันเกี่ยวกับหญิงงามจนเขาอดคิดไม่ได้ว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นพิมพิลาเองหรือที่มาเข้าฝันเขา เป็นเพราะตนคิดถึงเธอมากเกินไป
ก่อนหน้านี้พี่เคยฝันว่ามีหญิงนางหนึ่งมาลูบหัวกล่อมพี่นอนคล้ายกับน้องในตอนนี้เลย
พี่คงเอาแต่คิดถึงน้อง แล้วละเมอเพ้อฝันไปเองหรือเปล่าจ๊ะ
ก็คงจะจริงดังน้องว่า
นอนเถิดพี่ น้องจะคอยกล่อมให้พี่หลับฝันดี น้องจะคอยอยู่เคียงข้าง ไม่ให้มีภัยอันตรายเข้ามาทำร้าย
นานวันเข้าจันผายิ่งเพิ่มทวีคูณความรักให้กับพิมพิลาในทุกๆวันไม่ยอมให้เธอได้จับแตะสิ่งใด คอยทนุถนอมยอดดวงใจไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย เพียงแต่นั่งให้กำลังใจคนรักในการขายของก็เพียงพอแล้ว
พ่อหนุ่มตาเอาเหยือกใบนี้ ได้ครับ หน้าตาก็ยังหนุ่มยังแน่นเอ็งไม่หาเมียหน่อยเหรอ นี่ไงครับตาเมียผมก็ช่วยผมขายของอยู่นี่ไง
จันผาพูดบอกกับตาด้วยใบหน้าเปื่อนยิ้มอย่างภูมิใจ แต่คุณตากลับพยายามมองหาเมียที่เขาเอ่ยถึง มองหาแล้วมองหาอีกก็ไม่พบผู้ใด มีเพียงแต่เขาคนเดียวที่ขายของ ตาจึงเดินออกจากร้านไปแต่ก็ไม่ทันได้เดินไปไกลยังคงหันกลับมาดูที่ร้านจันผา แต่ก็ต้องตกใจทันทีกลับกลายเป็นพ่อค้าขายของนั้นนั่งกอดอยู่กับผี ตาเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งไปให้ไกลที่สุด เอาแต่คิดว่าเขาคงไม่รู้ว่าเมียของเขานั้นเป็นผี วันต่อมาชาวบ้านต่างมามุงอยู่หน้าบ้านของจันผาพยายามเรียกร้องให้จันผาออกมาจากบ้าน ทันทีที่เขาเห็นก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมชาวบ้านถึงพลุกพล่านเช่นนี้
เกิดเรื่องอะไรกันครับ เอ็งรู้ตัวบ้างไหมว่าเอ็งอยู่กินกับผี
จันผาตกใจขึ้นมาทันที จะมาอยู่กินกับผีสางที่ไหนกัน นี่มันคนเป็นๆสัมผัสได้ด้วยกายและเนื้อตาจริง จันผาคิดว่าที่ชาวบ้านรุมใส่ร้ายเขากับภรรยาแบบนี้เป็นเพราะการค้าขายที่รุ่งเรืองยิ่งกว่าคนอื่นหรือจึงเกิดความอิจฉาจนมาใส่ร้ายป้ายสีกันเช่นนี้
เอ็งรีบออกมาจากบ้านหลังนี้เถิด ก่อนเอ็งจะถูกสูบวิญญาณตายไปเสียก่อน
ยายอย่ามาพูดจาเรื่อยเปื่อยแถวนี้เถอะ เห็นฉันขายดิบขายดีหน่อยก็มารังแกฉันแบบนี้เหรอ ฉันก็อยู่กับเมียแค่สองคนใหญ่ต้องมาวุ่นวายกันขนาดนี้ด้วยเล่า
จันผายังคงยืนกรานว่าสิ่งที่ทุกคนตราหน้าเขานั้นเป็น